โรงเรียนกัลยาณวัฒน์นะครับได้มีการจัดกิจกรรม KW Open House สองพันยี่สิบสี่ สร้างสรรค์นวัตกรรมสู่นวัตกรนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนความสามารถที่หลากหลายด้วยครับ ที่ชั้น สาม หอประชุมอาคารอนุสรณ์หนึ่งร้อย ปีโรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่นนายทวีศักดิ์ศพนอกรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นเป็นประธานเปิดกิจกรรม KW Open House สองพันยี่สิบสี่ สรรสร้างนวัตกรรมนำสู่นวัตกรโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ประชาสัมพันธ์และนำเสนอผลงานของครูและนักเรียนจากการจัดการเรียนรู้และการศึกษาค้นคว้าและเพื่อเสริมสร้างศักยภาพครูและผู้เรียนให้กล้าคิดกล้าทำและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ พร้อมมอบรางวัลเชิดชูเกียรติรางวัลนวัตกรรมครูเหรียญทองระดับยอดเยี่ยมรางวัลนวัตกรรมครูเหรียญทองระดับดีเด่นรางวัลผลงาน ไอ เอส ของนักเรียนเหรียญทองระดับยอดเยี่ยมด้วยครับ
นายทวีศักดิ์สมนอกรองผู้อำนวยการสพมขอนแก่นค่ะบอกว่าจากที่ได้รับฟังจากคำกล่าวรายงานนะคะก็ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์และก็ความเป็นมาของการจัดกิจกรรม Open House สองพันยี่สิบสี่ สรรสร้างนวัตกรรมนำสู่นวัตกรครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ได้ส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนซึ่งนักเรียนนะคะก็จะได้แสดงถึงศักยภาพและก็ความสามารถที่หลากหลาย และก็จำเป็นนะคะสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเป็นการสอดรับจุดเน้นทางด้านอาชีวนวัตวิถีของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของครูในการสรรสร้างนวัตกรรมและก็เผยแพร่นวัตกรรมทางด้านการจัดการเรียนรู้ซึ่งเป็นการส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้นรวมไปถึงการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาอันที่จะเป็นผลดีต่อการพัฒนาทางด้านการศึกษาต่อไปนั่นเองค่ะ
เพื่อสนองนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และก็กระบวนการวันนี้เปิดบ้านวิชาการนั้นกัลยาณวัฒน์ได้นำเรื่องของหลักอาชีวนวัตวิถีนั้นมาสู่ลูกๆนักเรียน ได้ยึดหลักการจัดการเรียนการสอนแบบพหุปัญญา ที่ให้ผู้เรียนได้สามารถแสดงความสามารถทุกด้านทุกองค์ประกอบนะครับให้ผู้เรียนนั้นได้เป็นคนดีคนเก่งและมีความสุข ผมเชื่อมั่นว่าโรงเรียนกัลยาณวัฒน์นั้นจะเป็นองค์กรหรือสถานศึกษาที่ สามารถจัดการเรียนการสอนสร้างคุณภาพผู้เรียนสู่ชุมชน แล้วก็สู่สังคมโลกต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพครับ